พวกเรา อสม ตำบลตลาดไชยา พร้อมสู้โควิด สิบเก้า
ไป
ไปด้วยกัน เย้
แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาสุข บำบัดทุกข์ประชาชนทำตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะวันนี้นะคะ ชุมชนบ้านเวียงนะคะตำบลตลาดไชยานะคะ หมู่สี่นะคะ อสมทุกท่านได้มาร่วมกันรณรงค์นะคะ การฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ซึ่งจะฉีดในกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคหลักนะคะ ก็คือกลุ่ม
มานี่มานี่ได้ไหม
ผู้ป่วยเบาหวาน โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรัง โรคมะเร็งทุกชนิดนะคะ โรคอ้วน แล้วก็ในผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารณรงค์ในส่วนของการเคาะประตูบ้านนะคะ รณรงค์ให้ชาวบ้านของเราเนี่ย ใส่แมสนะคะ การดูแลตนเองให้ถูกสุขลักษณะนะคะ ค่ะ วันนี้ ได้รณรงค์ไปกี่บ้านแล้วเอ่ยในส่วนของอสมนะคะ
ได้มาสิบกว่าบ้านแล้วค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างการตอบการตอบรับนะคะของชุมชนเนี่ยบ้านเราเนี่ยตอนนี้ เออชาวบ้านยังตระหนักอยู่ไหมหรือว่าเป็นยังไงเอ่ย
ไม่ตอนนี้ตอนชาวบ้านก็เขาดีใจนะคะ ที่แบบว่าจะได้ครบฉีดวัคซีนครบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็รอการจัดสรรจากรัฐบาลอยู่นะคะ เมื่อได้รับการจัดสรรเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะแจ้งมาประสานมายังพื้นที่อีกทีหนึ่งในการนัดกลุ่มเป้าหมายในส่วนของเจ็ดกลุ่มหลักเนี่ยไปฉีด ยังหน่วยงานนะคะ ค่ะตอนนี้มีความกังวลอะไรที่เกี่ยวกับโควิดอะไรบ้างไหมคะ การดูแลตนเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีครับไม่มีครับ ทำตามทุกอย่างครับ
อ๋อตามตามนโยบายทุกอย่างค่ะ
ครับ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 ผม
นี่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือความเข้มแข็งในส่วนของอสมภาคีเครือข่ายนะคะในการดูแลสุขภาพภาคประชาชนของเรานะคะขอบคุณค่ะ
พวกเรา อสม ตำบลตลาดไชยา พร้อมสู้โควิด สิบเก้า
ไป
ไปด้วยกัน เย้